สวัสดีครับวันนี้ผมจะทำการขึ้นฟางนะครับ เอาไปใส่ต้นทุเรียนที่ไร่นะครับผม ไร่ทำใหม่นะฮะวันนี้ผมขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะ เตรียมเดี๋ยว ผมขับรถก่อนนะฮะจะไปเจอกันที่ไร่อีกทีหนึ่งครับผมครับ ครับอันนี้ก็มาถึงที่ไร่นะฮะก็สวนทุเรียนจะอยู่ข้างล่างนู้นนะฮะ ผมก็จะขนมาไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้จะเป็น น้ำเก็บไว้ใช้สวนทุเรียนนะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมขนลงกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู วันนี้ก็จะขนมาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็วันอื่นก็จะเอาไป ใส่ในต้นทุเรียนให้ดูนะครับ ว่าใส่แบบไหนยังไงสำหรับปีนี้นะครับ หนาวปีนี้เตรียมไว้แล้วนะครับสำหรับ ฟางห่มทุเรียนนะครับผมก็ เดี๋ยววันไหนที่ผมเอาลงต้นทุเรียนก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นวิดีโอต่อกันเลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา หว่านโดโลไมท์แล้วก็คลุมฟางสำหรับทุเรียนนะฮะทุเรียนเล็ก ก็ คุมไว้เผื่อสำหรับหน้าหนาวนะฮะก็โดโลไมท์ตัวนี้ผมใช้เป็นของ ปลานิลทองนะฮะ มันก็จะมีส่วนผสม หลายอย่าง อันนี้ก็ต้นขนาดนี้นะฮะ จะใส่ไป อ่า ลองดูก่อนนะฮะ หนึ่งกำมืออันนี้ ค่อยหว่านไป ตั้งแต่โคนต้น ออกไปนอกทรงพุ่ม มันจะมีทุเรียนบ้านที่ผมเอามาไว้สำหรับอันนี้ด้วย จริงต้องเอาหญ้าลงด้วยฮะ จะหว่านง่าย หนึ่งกำมือก็น่าจะพอนะของผมอ่ะ อย่าหว่านอย่าเยอะไปฮะเยอะไปไม่ดี ต้องค่อยๆ ก็ใส่แค่นี้พอฮะ ใส่แค่นี้นะฮะ หญ้ายังไม่ได้ อันนี้นะฮะ นี่ทุเรียนบ้านเอาไว้สำหรับเสริมเสริมขานะฮะ นี่ผมก็จะหว่านไปละ ผมจะหว่านต้นละหนึ่งกำมือพอนะฮะ แล้วก็โปรยให้มันไปรอบๆทรงพุ่มให้มัน อ่าให้ทั่วถึงนะฮะ แค่นี้ แค่นี้สำหรับฟาง เมื่อเราหว่านไปแล้ว ผมก็จะเอาฟางอีกก้อนหนึ่งฮะต้นหนึ่งก้อนหนึ่ง ทำเองฮะ แล้วก็ต้องถ่ายเองด้วย มันจะอันนี้หน่อย เชือกก่อนนะ ฟางนี่ผมได้มาฟรีนะครับเพราะว่า เอ่อมีป้าเขาเลี้ยง เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วเป็นฟางเก่า ควายไม่กินนะฮะก็เลยขอมา เขาซื้อมาก้อนละสิบบาท วิธีก็คือ ไปเลย กระจาย ให้โคนต้นนะฮะ โคนต้นตรงนี้ ให้ห่างโคนต้นสักคืบหนึ่งนะฮะ โคนต้นตรงคืบหนึ่งเนี่ยอย่าอย่าไปถม ฟางมันฮะ แล้วก็ถมนี่รอบๆมา จะอันนี้หน่อยนะฮะ จะ อ่ากล้องจะเวียนหัวหน่อย มาถ่ายเอง ทำเอง จะเข้าหนาวนะครับ ตอนกลางคืนนี่คือหนาวนะครับ บ้านผมเนี่ย คุมไป เป็นการรักษาความชื้นในหน้าดินในดินด้วยนะฮะ สำหรับหน้าหนาว เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะแรง ผมจะคุมยันต้นนี้เลยฮะทุเรียนบ้านเลย เหมือนกัน ไม่ต้องคุมหนามากนะฮะ ถ้ามันเหลือก็เอาไว้ตรงนี้แล้วก็ มันยุบก็มาคุมอีกทีนึง หนาเกินก็ไม่ดีนะฮะแดดส่องไม่ถึงก็จะเป็นเชื้อราอีก อากาศไม่ถึงฮะ อากาศไม่ถ่ายเท นี่ฮะ แค่นี้ เนี่ยครับก็จะไว้อย่างนี้ ถ้ามีหญ้าที่โคนก็ถอนหญ้าออกแค่นั้นฮะ ก็ปล่อยให้โล่งนี่ผมยังไม่ได้จัดการอะไรเยอะมาก ทำให้ดูก่อนฮะ มีคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ ไอ้ที่อันนี้ก็เก็บไว้นะฮะ ไว้ใส่เติมเข้าไป ครับก็ มีแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ